สวัสดีครับผม มื้อนี้เข้างานเช้านะครับ อ้อ
มาดื่มมาดริง
อย่ามากันหนูหนูแค่มาดื่มมาดริง
ไปย่างไป
พี่ฮอตดี้
สำรวจก็ไปเห็นปลาสองตัวแม่ตะลุตนไหม
พี่ฮอตดี้สวัสดีครับ
รู้ว่าปลาอย่างก็ ปลานิ่น
เอ้ามันเป็นหยังครับ
ตัวใหญ่
อ่า
สองตัวก็ซื้อมา
อ่า
เพื่อน้องนั่นน่ะมันเป็นน้องน้ำแห้ง
อ่า
เอา
กับข้าวดาวเลิศ
ปลากับ ไปโอ้มันบ่ไปใส่บ่ได้ตัวนี่ว่าซั่นดอก
เห็นว่าถือกล่องอะไรสิไป ดื่มน้ำสิไปดื่มไปดิ่งตำเต้าหู้
นี่น่ะอยู่ปลาอยู่ค่าทั้งคน
ตอนยางไปสำรวจทางไง
มันสิมีอยู่ดอกแต่ว่าข่อยบ่อั่น
อ๋อ ต้องเว้าหยังหรอก
ข่อยเห็นอยู่สองตัวก็จับมันออกแล้ว
ถ้าเราเอา
ตัวหนึงมันเหี่ยวแล้วมันทรงสิบ่บ่รอดแล้วแต่ตัวหนึงยังแข็งแรงก็เลยปล่อยลงสระ
ก็เลยเปิดซอยไงตีครับ
เอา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  โอ้ได้บุญตัวนี้
ได้บุญบ่
ได้บุญนะครับ ป้าครูนี่เป็น
แต่ว่าแต่ว่าอีกตัวหนึงข่อย เมียนแล้ว
ใช่
ข่อยข่อยสิเฮ็ดก้อยปลาได้อบัดนี้
ต้องสิบ่รอด ต้องสิบ่รอดดิ
ข่อยเมียนไว้หมด
คือว่า
ไหนเบิ่งดู
เรียบร้อยข่อยฟัก
ฮอว่าจะใส่บัดนี้ฮอไว้
ฮะ
มีสองตัวเรียกตนตัวหนึ่ง
ใส่บัดนี้
นี่ตนตัวเดียว
ข่อยฟัก ข่อยฟักหมดแล้ว
ว่าไอ้มีสองตัวตัวนี้ตนตัวหนึ่ง
อยู่ไสล่ะ
นั่นโอ
ว้าย
นี่นี่นี่
อืม
โอ้เราเห็นไป
โอ้ขั้วเรียบร้อย
้
แล้ว
ข่อย
เดี๋ยว
เราขวด
ฟัก
เดี๋ยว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 เรียกตนตัวเดียว
ข่อยแช่น้ำแข็งไว้
คือเรียกตนตัวเดียว
เออ
มันตัวนี้มันตายแล้วมันมันบ่ทันตายแต่ว่ามันแบบ
เออ มันเย่ามันเย่า
มันเหงามันเหงา
คือยังไงก็ไม่รอดแล้ว
เออคิดว่าปล่อยไปตั้งแต่กับบลอดเป็นบ่ครับ
บ่
ปล่อยแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกเว่ามาเนี่ยเฮาว่าอู้เฮ้ยมันเป็นคนดีแต่ว่าปล่อยปลาโอ
โอ้ยนี่ผมก็ว่าอ้ยู่ไปพ่อไปอยู่หนองน้ำหนึ่งหนองน้ำหนึ่งแห่ง
ย
เออปล่อย
เขาก็ว่าเป็นคนดี
บัดนี้
แล้วแต่ว่ามันหงายท้อง
บัดนี้
นั่นไงก่อนดีครับ
แถมป้าเป็นป้าคู่อีกต่างหากตรงกับราศีมีนปลาคู่เออปล่อยคู่วันนี้โอ้คนสิได้บุญ
เออ ตัวหนึงนั่นปล่อยไปมันไปแต่ว่าตัวนี้ปล่อยไปปุ๊บมันหงายท้องเลย
เออ
บ่รอดแล้ว
โอ้บ่รอดแล้วเอา
เฮ้ยจะไปคือ
ปล่อย
ไปเลย
ก่อนบ่ครับ
ไปกับเสียของเลยสิ
ก็เลยเอามาขังไว้ในนี่ซะเด้
โอ
นี่
้
เราขังไว้
ยหัวเป็นหัวหางเป็นหางมาโอ้
เอามาขังไว้ด้วยเนี่ย อืม
คั่วเรียบร้อย
ขังแบบ
หัวแล้วเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
แช่น้ำแข็งไว้
โอ้โห
ขังแบบพร้อมเลย
เว้ามาเว้ามาเว้ามาว่าแต่สิได้บุญมันมันบ่แม่นได้อ้าย
ย่างไปหาห้างมดแดงแล้วข่อยสิเฮ็ดก้อย
นี่
เออ
ข่อยสิเฮ็ดก้อยปลานิ่น
อ่างหมดนั่งหมดแดก
ขาดเครื่องบ่ ขาดเครื่องบ่ถามอีหลี
มันขาดอยู่มันมันขาดอยู่พริกกับ กับอ่าบักนาวแล้วก็
บัดนี้
อยู่ครัวพ่อ
อ้าย
ข้าวคั่วมีแล้ว
อ้าย บ่แม่นหยังเด้ผมผมก็สิบอกให้อ้ายฟังคือกัน ผมก็ย่างไปคือกัน
บ่พ่อยังไง
ผมไปพ้อโกดัง
โกดังยัง
โกดังขายปลา
เออเป็นไงบ่
ผมก็เอามาบักหลาย ไปเบิ่งแม่
อะไรนะพี่เปา
แค่มาดื่มมาดริง
<chuckles>
นี่หนังกล้วยเลยนี่
เอ้า
โอ้
โอ้ย
เราก็เตรียมเสบียง ไอ้ว่าอยู่ได้เป็นอาทิตย์นี่ละรถบ้านน้องชาย
นี่แล้ว บัดนี้ ไอ้
เขาห่อให้
ถ้าผมรถบ้านผมก็ว่าป่านนี้
บัดนี้ บัดนี้ถ้าถ้าคู่กับของไอ้ซ้ำนี่เห็นบ่
ผมเบิด
อ่า
บวกกับทางนั้นสิได้อยู่นำหมอใหญ่เลย
อื เอาไปท่มกัน
เออ
บ่มีหยังดอกมันข้ามบ่ได้มัน
เอาแม่ไปเห็ดต้มไหม
กินน้ำจากตอนนะ
ข้ามบ่ได้
ถามได้อยู่ก็พอดีพอแหลมมามาจากงานจากเวียกครับแต่กินน้ำสู้กันตัว
สิเฮ็ดก้อยได้นี่น่ะเฮ็ดก้อยปลา
ตอนนั้นนี่เพิ่มอีกจักหน่อย
เฮ็ดก้อยอะนะ
เออซื้อเครื่องมาให้พร้อม
แล้วเบิ่งเขาเจ้าไปนอนในป่าในหยัง
เอางี้ก็แล่เอาแต่เนื้อมัน
หาผมใหม่แล้ว
เออกับนี่ไหม
ก้อยปลาใส่มดแดงกันมดแดงมีก้อยใส่มันบักนาวนั่นน่ะ
เต้นเจ้า
ผมไปพอโกดังบักง่ายไงเลย
เอาไปอย่างกูได้กินอยู่
บ่
อ้ายซ้ายเพิ่นเลยบอกว่า สิไปไส
โอ้ยเจ็บท้องแล้ววะ
ก็เลยว่าสิไปเบิ่งสาวหน่อยว่า
แม่มันตัดตอนได้
เอาไปฝากแน่เอาไปฝากแน่เพิ่นว่า
มันตัดตอน เนี่ย
เพิ่นเลยให้มาฝาก
ไม่ได้ถือ มันไปกดถือกันมานี่แลดใหม่
นี่มองอยู่เราพุ่นน่ะพัดลมเรา
แต่ว่าผมไปซื้อปลาเนื้ออ่อนมาต้ม
บ่
มันเดี๋ยวอีกจากนาทีป่ะเนี่ย
แม่นได้ต้มไหม
เอาเลยย่ำย่ำมึงขึ้นนี่ได้สองนาที
ไม่เสียเวลาไปตัดตัดต่ออีกเวนอะไร
บ่ได้ กลางห่มอันนี้เลยบอกครับ
ฮะ
ไอ้บ่ได้มีแนวบังหมอกบางอย่างเลยบอกครับเอาจังซี่เลย
บ่บ่บ่ ตะกี้มันมีอยู่เด้
โอ้เอาลงบอก
ที่ถอดออกเด้นี่
โอ้นี่แหละผมก็ว่าอยู่
ที่เฮ็ดเป็นรถบ้านเด้
คุณนะ อีกจากนาที
แต่ว่ารถบ้านน่ะคือมองมองทั่วไปมันเป็นรถตู้ทึบ
นี่เด้บอกนอนเรา อืม
แต่ว่าเข้าดูภายในมันมันจะเป็นกระดานปูจังซี่ล่ะประมาณนี้
ครับ
แล้วมันก็จะมีหน้าต่างตรงเนี้ย หัวรถมันก็จะมีที่เก็บของที่มันหนักไหมมันเดินทางแล้วมันหนักแล้วออก
ครับ ไปไหมอันนี้ปลาอำนาจมาแล้ว
สิ
ไป
ผู้ใดก็
ปลาอำนาจตัวเพิ่นสิพาเพื่อ ไปโฮมกันไหม
ป้าอำนาจ
เออ
ป้าอำนาจเป็น
เฮ็ดอีหยัง
เป็ดปลา
เป็นไอของป้าอำนวยวะ
ปลาเว้ย ปลาอำนาจเป็นอ้ายของบอสโจ
<laughs> เออป้าอำนาจ
เออ ครับ ไปโฮม
เอาไปเจม
ได้การเลยนะครับรถเราลุยได้การเลย
ที่เรา
ถือความแม่เราซื้อมาถือความแม่
ไปหาเบิ่ง
หาที่ไหนได้จังหมื่นกว่า
คลิปก้อนอันนี้เดมันไปกดถือ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นหาได้
จับโอ้วางสั่น
หาเบิ่งดีๆ
เมื่อเช้านี่
พอดีพี่แต่ซื้อไปแก่เพื่อน
โทรศัพท์หาเบิ่งดีๆ
โอ้มันก็สุดยอดแล้วนี่มันไปงานโดยความเลย
แก่หยาผมเด้ เออ
แต่บ่รู้อะขับไปมันมีความสุขแหมมันบ่มีปัญหาเด้
อ่า
รถคันนี้ไม่ได้มีปัญหา
นั่นแหละ
ได้ประมาณเจ็ดนาทีแหละพี่เปา
เลยแอร์ก็เย็นสบาย
อืม
แอร์เย็นมากปีกว่าแล้วไม่เคยทำเลย
ดีบ่ดีมือนั่นเห็นบอลเล่นอยู่ขอนแก่น
นี่
ต้องถือเลข
รถ รถบ้านของแท้
เล่นอยู่ขอนแก่นไอฮอดดี
นี่เสบียงนี่ถึง
แม่น
รถเพิ่นนี่สุดยอดเลย
มีของกิน
สามารถดับไฟได้
มีที่นอน
เอาถ้ามีคนมาหาดับ
มา
มืด โอ้ไอ้
ว่ามันบ่มีคนอยู่
ไอ้หมอดไปใส่วะคือยังบ่อยู่รถ
แม่นบ่
มันเซ็นเซอร์ไง
ไปใส่วะ
มันมันอัตโนมัติเด้
เออ
เออ
เอาไปมาบ่ฮอดสองชั่วโมงไฟ
<laughs>
ไฟเปิดปั๊บ
เปิดปั๊บ
อืม
เออไอ้หมอดอยู่ในรถตัวนั้น
ครับ เออ
โอ้
เออไฟเลาก็บ่ได้ชาร์จไฟ
บ่ธรรมดาเว้ย
ชาร์จเอา
โอ้
พอแล้วบอกว่าโอ้ยกับกูวางนี่ทีงานกินเส้นนี่ก็มันอยู่นะ
เจมส์ขนสมโนสุลง ขนสมโนควานสุลงจากรถ
เอามีน้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับฝากกดติดตาม
โอ้สุดยอด
กดไลค์กดแชร์
นี่ครบทุกอย่าง
อืม
ในการ ขาดอย่างเดียวคือเงินครับพี่น้อง
ต้อง บ่ต้องบ่ต้องไป
<laughs>
ระหวาดระแวงมากบางเทื่อ
ครับ
มาเด้อไอ้มาเด้อ
จั่งแม่นเราไปจอดรถ
ไอ้มอด
ที่มันเข้าในในงานบ่ได้แม่นบ่
ครับ
แล้วที่ทำไมนี่ปิดไว้นี่คือไว้ปิดของ
อืมปิดฝาถ่ายขึ้นแล้วเลย
ใช่ปิดฝาท้ายขึ้นของเด้อเนี่ยเวลาเราจอดรถไว้ทางหน้ารถเข้าหลังเวทีบ่ได้มันก็จะบ่ต้องห่วงหลาย
อ๋อเงินผม
มันบ่แม่นว่าย่างส่องไปก็เห็นของโอ๊ยอันนั้นอันนี้แม้แต่ไม้ขีดก้านเดียวมันก็ลักกันเด้ซุมื้อนี้
ผมก็ระวัง ล็อกได้พร้อมมั้ยนะ เอาอันนี้
มันก็บ่ล็อกล่ะก็ติดไว้
พวกลังพวกหยังเขาเอาไว้ตารางเล่นบ่ครับ
เอาไว้แต่ล่าง
สอดไปนี่โอ้น่าเจ็บ
ต้องแล่น
เอาเฮ็ดดีอีหลี
เนี่ย รถบ้านของแท้หยังล่ะอ้าย
เอาเฮ็ดดีอีหลี
นี่เอ็ดอ่ะ ตรงนั้น
โอ้ ไปแคมป์ไปยังไงได้ดิ
แต่ว่ามื้อเช้าเมื่อคืนนี่ไปเปิดสวิตช์ถิ้มไว้ยังว่าเช้ามาแบตหมดยังว่าโอ้
พี่เปา ได้การเลย เอา
ตายกูว่ะ นอนอยู่นี่ล่ะ
ข่อยมีสายไฟอยู่เจ้าสิว่าใส่ไฟบ้านข่อยมีสายไฟยาวสามสิบเมตรเจ้าก็ดึง
ต่อมาเลย
สายไฟข่อยอยู่ในรถ
ต่อได้ได้
นี่ก็มีอยู่
นี่เป็นของเรากับมี ตอนนั้นสิต่อบ่
เออเออนะเออสายเรายาวเลยนั่นเขาก็มีต่อเลยนะ
โอ้ยาวก็ไฟอีก ต่อครับบ่ต้องเลย
นี่บ่
นี่
ว่าแตะหอด
คำมอดแล้วต่อไฟแล้ว
มันออกใส่รถไฟเขาดอกเออว่าเราไฟรถเขาดอกก็
เนี่ยมันต้องใส่ไฟรถดอกครับมันนี่อยู่มันสาหลอดไฟกับพัดลมมาซื้อ
แม่น แม่น
โอ้ยดีดี
จอดเลย
ดีปะแท้ เราผอมสุยางเลยครับ เท่ปะครับนี่สุยาง
เอาขอบคุณเจ้าของอันมาไล่มาคืนแน่
เดี๋ยวนะครับนี่
ขอบคุณเจ้าของมาไล่มาคืนแน่
โอ้ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเจ้าของมาลัยเมื่อคืนนี่ที่เอามาให้มาจาก ยู เอส เอ เออนะครับผมก็ตั้งตัวบ่ทันดอกผมก็ตื่นคือกันเด้
แต่มาไล่กับผู้เดียวกันกับที่เสื้อไผ่มือแรกที่เจ้ามาขึ้นแมนผู้เดียวกันเรื่อ้ยคอยนี่ละ
แม่นบ่ โอ คนเดียวกันจ้ะๆขอบคุณจ้ะเอื้อยขอบคุณหลายๆพี่สาวของอันอัน
พี่สาวคอยผู้เดียวกัน
อั่งเปา นะครับที่เพิ่นเบิ่งแยงผมตั้งแต่มื้อแรกก็เพิ่นก็รับขวัญผม แล้วก็มาอั่นเมื่อคืนนี้อีกผมก็ผมก็ตกใจอยู่ดอกว่าเออมาจั่งใดน้อนี่เนาะว่าซั้นดอกแต่ก็เห็นหน้าน้องเขามาเขา เขาเอามาให้เนาะผมก็ บ่ได้ขอบคุณแต่เมื่อคืนคาเล่นตลกอยู่
บอถ้าได้เห็นกันเมื่อเช้านี้กับบ่ได้พ้อกัน
ถ้าได้เห็นมื้อเช้าก็เลยพ้อผม
แต่ถือโอกาสคลิปนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับถือโอกาสคลิปนี้ล่ะฝากขอบคุณนำแหน่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ครับ ขอบคุณแบบ แบบแม่พัชรี
ครับ
เอาละ เอาแค่นี้แหละพี่น้อง
ได้น้อยหนึ่งก็เอาเด้น่ะ
ครับ
คิดฟังอีเจมันอันนั้น
พอเพิ่นสิต่อไฟมาใส่ครับ
มันตัดกันล่ะสิ
อีเจมึงขนสมโนออกจากรถไป
เจ้าเปิดเคียงปั่นไฟไป
บ่ ก็ต้องต่อไว้ โอ๊ยสิไปเปิดแต่เว็นปานนั้น
เอาวางนี่ปะซึก
อืมไม่ไม่ไม่ ไม่หยังจิว
หมดกัด
โอ้ย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องอาจูนำด้วยครับขอบคุณครับ